ฮะสวัสดีครับผมคลิปนี้อยู่วัดบ้านง้างเหมือนเดิมครับผมนะเสร็จจากจอแรกครับผมธนพัฒน์แล้วตอนนี้มาจอที่สองครับวันนี้ โอ้นะครับผมวันนี้หนังสองจอเลยครับผมงานเทศมหาชาติที่วัดบ้านง้างนะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ดครับผมเดือนเมษาครับนี่หน่วยที่สองครับ นิวอรัญภาพยนตร์นะฮะนี่นะครับผม หนังของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหน่วยครับตอนนี้ ลงจอ เครื่องเสียงเสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของหน่วยกันหน่อยครับผมนี่รถหน่วยนะครับผม เออสวยงามพระรามเจ็ดพระรามแปดไปเลยครับผมมึงจะนับเลยโอ้เริ่มเดินสายแล้วครับฝั่งนี้ เบสข้างละสิบสองใบครับผม วันนี้ลงสแตนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเท่าเกก่อนโนโอ้ฝั่งนู้นติดโฆษณาแล้ว <laughs> โอ้จุงกะสวัสดีครับผมทีมงานโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้ลงสองจอโอ้ร้อยตำรวจโทสมหมายตานี่คลายตารา เออนะ <laughs> สวัสดีครับเจ้าของหน่วยเออสวัสดีครับผมเออนะฮะ วันนี้ลงจอกี่เมตรพ่อ จอสิบสองเมตรเนาะ เออนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ามาร่วมอนุโมทนาสาธุในงานเทศมหาชาติที่วัดบ้านง้างนะครับผมมีหนังสองจอนะครับ นี่นะฮะ ไม่เคยเลยครับผมโอ้งานใหญ่ครับวันนี้ นี่นะฮะ นิวอรัญภาพยนตร์นะครับอยู่บ้านสยานะครับผมติดต่อสอบถามราคากันได้ครับผมจอขนาดสิบสองเมตรครับวันนี้ ตั้งจอเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่นะฮะ อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับเสียงกลางก็จะเป็นหน้าขาวคล้ายๆอเมซอนนะครับผมตู้เบสนี่เป็นเทอร์โบครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมวันนี้วัดบ้านผมนี่ลงหนังสองจอเลยมึงจะนับ เออนะครับ โอ้นี่ นะครับผมทีมงาน แจ๋วเลย โอ้ฝั่งธนพัฒน์ลงเสียงแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับผม <laughs> ธนพัฒน์นี่ลงตั้งแต่บ่ายโมงเลยครับผม นิวรันตอนนี้ก็ กำลังติดตั้งอยู่นะครับตอนนี้อาจารย์หมายกำลังต่อสเปคคอนอยู่ครับผม บ้าน เออทำไมโอ้ยคอติดเนอะ อาจารย์สวัสดีครับผมมาตรวจอาจารย์แซมได้ไงเนี่ย โอ้นะครับผม ทีมงานนะครับผม นี่นะฮะ สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับบรรยากาศดีครับผมวัดบ้านผมนะฮะ วันนี้หนังสองจอเลยครับผม จัดเต็มจัดหนักครับคืนนี้ใครอยู่ใกล้เคียงก็ มาชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมงานเทศมหาชาติครับผม นี่นะฮะ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับมีงานมีการนะฮะเขตบุรีรัมย์นะครับอยากได้หนัง ราคาย่อมเยาติดต่อสอบถามราคากันได้ครับนิวอรันแล้วก็ธนพัฒน์นะครับฝั่งนู้นเก็บบรรยากาศมาให้ชมโดยรวมนะครับผมนี่นะฮะ สุดยอดเลยครับผม แจ๋วเลยนะ โอ้แต่ตอนนี้ร้อนมากครับพี่น้องบ่ายโมงครับผมเปรี้ยงเปรี้ยงเลยอยู่กลางแดดเลยครับผมไม่ไหวแล้ว <laughs> นะป้าเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังของอ่านิวอรัญภาพยนตร์นะครับนี่รถหน่วยครับผมแจ๋วเลย นี่นะครับผมโอ้นะ ขุมพลังของนิวอรัญนี่ใช้เป็น เอส เอ อี นะครับแล้วก็ Tarp เก้าศูนย์สอง Tarp นี่น่าจะขับเบสนะครับส่วน เอส เอ อี นี่ สามพันหกร้อย นะครับน่าจะใช้ขับเป็นเสียงกลาง แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าลายครับตัวนี้น่าจะขับ horn นะครับ ระบบเสียงก็จะใช้เป็น Underlock นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น stand นิดนึงนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมิกเซอร์ครับผมก็จะเป็นอ่า Soundcraft Spirit Live Four นะครับผมนี่นะ รับประกันเสียงดีแน่นอนครับอีกหน่วยครับผมนี่ขุมพลังนี่ใช้เป็น เอส เอ อี กับ Tarp นะครับแจ๋วเลย อ่ะฝั่งโน้นก็เริ่มติดตั้งทางด้านไฟแล้วครับ มีงานมีการติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกับนิวอารันภาพยนตร์ครับผม หนังจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่อำเภอบัวทองครับผม โอ้สวยครับผมอีกหน่วยหนึ่งครับเบสข้างละสิบสองดอกเลยครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับ โอ้นะ ฝั่งนู้นนี่ตึมๆเลยครับผมนะ อ่านะนิวอารันบอกว่าเดี๋ยวก่อนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะเริ่มลงเหมือนกันแล้ว <laughs> นะสุดยอดจริงๆครับผมวันนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ลงเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็รอแค่เซต ระบบเล็กๆน้อยๆก็น่าจะพร้อมที่จะ sound check แล้วนะครับผม มีงานมีการติดต่อได้ครับผมราคาย่อมเยาแน่นอนงานบุญงานบวชต่างๆนะครับ เจ้าภาพที่กำลังมองหาภาพยนตร์ไปรับใช้นะครับติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับ เบอร์โทรหลังไมค์มาได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อให้นะครับผมถ้าว่าหาเบอร์ไม่เจอนะครับ กับทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์ครับผม สำนักงานอยู่บ้านสยานะครับตำบลบัวทองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เออเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะ ตอนนี้เริ่มทยอยออกงานกันได้แล้วครับเพราะว่าโควิดเริ่มซาแล้วนะครับผม โอ้ธนพัฒน์เบอร์จินับขนอเตือนเลย อ่ะตอนนี้เริ่มติดตั้งแล้วครับผมโอ้กระเดาเลยมานายเว้ย อู้กระเดาจะนับเลยไงเนี่ย <laughs> โอ้นะพ่อผมครับผมเสื้อสีแดงๆตอนนี้พ่อเป็นวิศวะเดินคุมงานครับผม <laughs> เออสนามนะเอายืงนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะฝากไว้ด้วยนะครับกับทีมงาน นิวอรัญภาพยนตร์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมไปแล้วครับพี่น้องโชคดีมีตังค์ใช้สวัสดีครับ